เมนูข้าวราดแกงอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วนะคะประวัติการพูดถึงเมนูข้าวราดแกงตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
มี
รัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันค่ะด้วยความที่มีเมนูให้เลือกหลากหลาย
คง
ไม่ซ้ำซากจำเจทำให้เมนูข้าวราดแกงนี้เป็นเมนูหนึ่งในดวงใจของใครหลาย
ไม่ จึง
ๆ คนค่ะในซอยพานิชทนหรือจรัญสิบสาม
ซึ่ง
มีหนึ่งร้านข้าวราดแกงค่ะ ที่เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปีเลยนะคะ คนย่านนั้นรู้จักกันดีในชื่อข้าวแกงป้าเยาปากซอยบางแวก สิบสี่ ค่ะ ร้านลับๆที่เปิดมาแล้วกว่า สามสิบ ปีค่ะ เอาจริง ถ้าไม่อร่อยเขาจะอยู่มาได้ถึง สามสิบ ปีเลยเหรอ จริงไหมเมนูของที่ร้านในแต่ละวันมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ ซึ่งนอกจากรสชาติที่ถูกปากถูกใจลูกค้าแล้วปริมาณอาหารและราคาที่ป้าเยาจัดให้ลูกค้า
ปริ
สามารถช่วยเหลือเศรษฐกิจในครัวเรือนได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะป้าเยาขายถูกมาก กับข้าวหนึ่งถุงป้าเยาขายแค่ราคา สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะให้เยอะด้วยนะคะกำเงินไป
แถม
หนึ่งร้อยบาท
กินได้
สามมื้อเลยค่ะ น่าอิจฉาคนแถวจรัญสิบสาม จริง ๆ ในแต่ละวันป้าเยาจะทำเมนูอาหารประมาณ สิบสอง เมนูนะคะ เมนูขายดีก็จะเป็นพวกผัดพริกปลาดุกทอดกรอบ ผัดหอยลายน้ำพริกเผา ไข่พะโล้พะแนงหมู น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ผักทอด น้ำพริกปลาทู ผักต้ม และก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยนะคะ พูดไม่หมดค่ะ ต้องไปดูเอง อร่อยทุกเมนู confirm ค่ะ แจกพิกัดค่ะ ร้านป้าเยาข้าวแกง ตั้งอยู่ที่ปากซอยบางแวก สิบสี่ นะคะ ในซอยพานิทนหรือซอยจรัญสิบสาม นั่นเอง เปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์ หกโมงเช้าถึง สิบโมงค่ะ